จากโพสต์วันก่อนนะคะ ที่มินได้ไปดูคอนโด เพื่อมองหาคอนโดปล่อยเช่า ก็มีหลายคอมเมนต์เลยค่ะ สอบถามวิธีการคำนวณผลตอบแทนคอนโดเข้ามา ฟังคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีคำนวณให้ฟัง
สำหรับการคำนวณผลตอบแทนการลงทุนในคอนโดนะคะ สิ่งที่เราจะต้องหาให้ได้ก่อนเลย สาม ตัวค่ะ ตัวแรกค่ะต้นทุนตัวที่ สอง รายได้นะคะ และตัวที่ สาม ก็คือตัว yield ค่ะ หรือ rental yield นั่นเอง สำหรับต้นทุนตัวหลักนะคะ นั่นก็คือราคาซื้อที่เราทำการซื้อเข้ามาค่ะ แต่หลายครั้งนะคะ หลายคนเนี่ยลืมนึกถึงต้นทุนแฝง ต้นทุนแฝงมีอะไรบ้าง ซึ่งค่าใช้จ่ายแฝงตัวแรกนะคะ นั่นก็คือค่าใช้จ่ายในวันโอนกรรมสิทธิ์ค่ะ ที่เราจะต้องชำระ ซึ่งเงื่อนไขก็คือขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่เราตกลงกับทางคอนโดหรือกับทางผู้ขายนะคะ รวมไปถึงค่าจดจำนองธนาคาร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตามวงเงินที่เรายื่นกู้ธนาคาร และอีกตัวหนึ่งเลยนั่นก็คือตัวกองทุนค่ะ กรณีที่เราอ่ะซื้อคอนโดมือหนึ่งนะคะ ก็ต้องมีการจ่ายค่าคอนโด ซึ่งคิดตามตารางเมตรค่ะเมื่อคำนวณต้นทุนได้แล้วนะคะ ก็ต้องมาต่อกันที่รายได้ค่ะ รายได้หลักของการปล่อยเช่าคอนโดก็คือเรื่องของค่าเช่า เวลาที่เราได้ค่าเช่ามา อย่าคิดค่าเช่าเต็มๆก้อนนะคะ เพราะอย่าลืมว่ามันยังมีรายจ่ายแฝงต่อเดือนอยู่นั่นนั่นก็คือค่าส่วนกลางค่ะ เราต้องคิดนะคะว่าค่าส่วนกลางต่อเดือนเท่าไหร่ เอารายได้หักค่าส่วนกลางค่ะ และต้องคิดเผื่อด้วยนะว่าเวลาที่เราทำปล่อยเช่าคอนโดอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะเกิดช่วงฟันหลอคือไม่ช่วงที่ไม่มีผู้เช่าค่ะ เมื่อทราบต้นทุนและรายได้เรียบร้อยนะคะ เราก็มาทำการคำนวณ rental yield ค่ะ ว่าได้ผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งวิธีการคำนวณ rental yield ง่ายๆเลยค่ะ นั่นก็คือเอารายได้ต่อปีนะคะ หารด้วยต้นทุนรวมคูณด้วย หนึ่งร้อย อย่างในตัวอย่างค่ะ ต้นทุน สองล้านห้า ค่าเช่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ค่าส่วนกลางเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เวลาที่มินคำนวณอ่ะ ในตัวอย่างนะคะ มินจะคำนวณรายได้อยู่ที่ สิบเอ็ด เดือนเผื่อช่วงฟันหลอค่ะ นั่นก็คือเอาตัว สิบเอ็ด เดือนคูณด้วย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ที่เราหักค่าส่วนกลางแล้วหารด้วย สองล้านห้า คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับว่าผลตอบแทนของคอนโดห้องนี้นะคะอยู่ที่ ห้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ค่ะผลตอบแทนการลงทุนคอนโดที่เหมาะสมนะคะจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าหากว่าเราคำนวณแล้วเนี่ยช่วงผลตอบแทนที่เราคำนวณได้อยู่ในช่วงใกล้เคียงกับผลตอบแทนที่แนะนำก็ถือว่าสบายใจและน่าลงทุนไปได้เปลาะหนึ่งค่ะ แต่จะน่าลงทุนที่สุดไหมนะคะ อยากที่จะให้มาวิเคราะห์ สาม ข้อนี้ ข้อแรกนั่นก็คือ รายได้ค่าเช่าต่อเดือนเนี่ยมากกว่าเงินงวดธนาคารไหม ถ้ามากกว่าเงินงวดธนาคารเท่ากับว่าในทุกๆเดือนค่ะ พอเราส่งธนาคารไปแล้วเรายังมีกำไรจากการลงทุนคอนโดให้เช่าห้องนี้นอกจากนี้นะคะ คอนโดห้องนี้อยู่ในทำเลที่หาคนเช่าง่ายไหม ถ้าหาคนเช่าง่ายความหมายคือช่วงฟันหลอของเราค่ะ แทบจะไม่มีเลย และสุดท้ายนะคะ ถ้าถือครองผ่านไปนะคะ สอง ปี ห้า ปี สิบ ปีเนี่ย ราคาจะขึ้นไหม ขายได้กำไรหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ก็ต้องพิจารณาจากทำเลของคอนโดค่ะ
และนี่นะคะก็คือวิธีการคำนวณผลตอบแทนการลงทุนในคอนโดค่ะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดหัวใจกันให้ด้วยนะคะ และถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ